ขอพึ่งพระบารมีองค์ปู่ชีปะขาว ถูกต้องเลย เฮ็ดได้ถูกต้องแล้วเด้อลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีของอีนางหลาเคยสะสมบุญมา บารมีจังได้เกิดเด้อลูกเด้อ ถามว่าพอสิให้สร้างเร็วๆนี้บ่ลูก แม่นบ่ลูก แดนนรกแดนสวรรค์นะลูกเนาะ
สาธุสาธุปู่
ให้คนได้ฮู้จัก การทำบุญเป็นจังใดทำบาปเป็นจังใดนะลูก ให้รู้จักช่องทางในการเดินนะลูกเด้อ พอสิให้เฮ็ดเร็วๆนี้ลูก สิสั่งเฮ็ดเร็วๆนี้เด้อลูกเด้อ บ่โดนเด้อลูก ถามว่าลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานมีลูก มีโชคเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
ได้หลายคนได้หลายลูก สิได้หลายคนเด้อลูกเด้อ ตามคำอธิษฐานของอีนางหลา รับปากกับพ่อแล้ว ว่าสิเฮ็ดสิสร้างนะลูกเนาะ แดนนรกแดนสวรรค์ ได้ไปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนั้น ได้รับปากรับคำกับเพิ่นแล้ว เพิ่นอนุญาตแล้วเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
อนุญาตแล้ว อีนางหลาอธิษฐาน ขอให้ออก19กับ90แม่นบ่ลูก
แม่นอยู่พอ
ถูกต้องแล้วลูก
ให้ออกตัวนี้ละปู่เอ้ย
ด้วยแรงอธิษฐานเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุปู่
พ่อสิประทานพรให้ลูก
990
ให้ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันเด้อลูกเด้อ
สาธุปู่
สิเป็นบุญบารมีใหญ่ลูก สร้างบุญสร้างกุศลใส่เจ้าของเด้อลูกเด้อ อันนี้คือองค์ปู่ชีปะขาวเด้อลูก
สาธุปู่
สาธุปู่
ถึงเวลาพ่อก็ได้ลงมาเว้า ถามว่างวดนี้มันพ่อสิเป็นผู้บอกบ่แม่นลูก ปู่ตาเด้อลูกพ่อมอบหมายให้ปู่ตาเด้อลูกเด้อ
มาแค่นั้น
ถามว่าอีนั่งลาอธิษฐานถูกต้องเลยนะลูกเด้อ ถูกต้องเลย ด้วยบุญบารมีนะลูกเนาะ เคยสะสมบุญมา กำลังจะมันเลยเนาะ แต่เอาแค่นี้ก่อน ตอนเย็นเก็บแรงไว้ตอนเย็น ไปทางเงามาได้ เอาเครื่องใหญ่ๆมานะ
จ้า
เอาเครื่องใหญ่ๆได้เอามาเออนะ
ครับอย่ายิ้มแล้วรวยแตงมาให้ปูมาแรงสลองเลย
มันดับคอมันบ่มวนว่ะ
ครับ
มันต้องแรงแรงก่อนนี้มันค่อยฉะใจวัยรุ่นคนนี้ วัยรุ่นเลยเอามาเข้ามาด่าเลยรุ่นไหนพอดูล่อเผาว่ะพ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่แก่ก็ตายได้จะบอกให้นะ อันนี้ขันไม่มอง ไม่มองปูตาบางหันไม่มองปูที่ผักขาว เพิ่นมาเบาให้ฟังเรานะบอกว่า เบ้าเล่นเบ้าหัวกับเพิ่นบ่ได้ไร รับปากคือรับปากนะ รับปากแล้วไม่ทำระวังตัวให้ดี ก็เหมือนปู่ตานั่นแหละ รับปากแล้วไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดิน
เออ
ประมาณธรรมดาได้เท่าไหร่
ครับผม
ว่ามันขี่หมูขี่หมาไร พอ อารมณ์ดีว่าพ่อเนี่ยอารมณ์ดี พ่อไม่ฉุนว่าพ่อเป็นบางครั้ง เป็นบางครั้ง แล้วเราทำร้ายมึงนี่ถือว่าให้ฟังวันที่16แม่ว่ามึง
ครับ
แม่นแล้วพ่อ
แต่ว่าเขาบอกตั้งมือว่านนี่ได้วันที่15
แม่นละติปู
ครับ
วันที่15ตั้งมือว่านนี่ไร
จ้า
แต่วันที่15ไร
ให้ขึ้นป้าย
รับปากรับคำกัน
ให้ขึ้นป้ายเล่นว่าปู
ขึ้นไปวันที่15กันตัว
ครับผม
ดื่มเราด้วยกับว่ารู้เรื่อง
จะรอปูนี่แหละ
แทนที่เขียนไว้ว่านัดพบกันวันที่15ก็ยังว่าเขียนคืนไว้อยู่ มาขี่ได้ ขี่ได้แล้วว่าอย่างนั้นขี่เลยอีกจังว้ายมาเป็นจังขัน วันนี้วันที่16มือฉันวันดีลูกหลานที่ได้โชคได้ราบได้โชคได้มัน ได้ช่วยกันกินช่วยกันท่านได้ช่วยกันทางทำพุทธศาสนาแดนนรกแดนสวรรค์มีจริง ว่าเชื่อถาเบิ้ง ไม่มีใครรอดสักคน ไปวังเดียวกันครับ มีสองหอม คำว่าสองหอมคืออย่างสองทางให้เลือกเดิน จะเดินไปนรกหรือจะเดินไปสวรรค์เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ลูกหลานดูเป็นตัวอย่าง ก่อนที่ทิ้งลมหายใจ ให้เรามีสติก่อน ก่อนที่คิดก่อนที่เฮ็ดก่อนที่ทำ มีแต่ขารั่นฟันแท่งกัน สมัยช่วงมือนี่ว่าจักราเบิด ย้อนไปว่าจะตายหมดกลุ่ม ขารั่นฟันแท่งกันคือปูคือป่าคือหมูคือหมา ว่าคือคนนะลูกเนาะ นั่นล่ะทำไมจิตใจคุณทำด้วยอะไร ใจดำอำมหิต ขาไว้ ชั่วที่เกิดเป็นคนใด ว่ามันธรรมดาชั่วที่สะสมบุญใดเด้อ ชั่วที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ มันชุดจะยางถึง ยากเลยลูกชั่วที่ได้เกิดเป็นคน พระยายามไปลูกเด้อในเมื่อเกิดเป็นคนแล้วพยายามคิดดีทำดี คิดให้ดีทำให้ดีลูก ถือว่าได้ตกหมอนรกหมกใหม่นะลูกเด้อ ว่ามันทรมานทำร้ายหมอนรกเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดู ถ้าเฮาคิดดีทำดี ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็สิเกิดแก่เฮาเด้อลูกเด้อ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ลูกหลานก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยากกินอยากทานทึ่งห้อนกับว่ามีอีพอเอ้ยนี่สินรุ่งรัง ผู้ใดก็มาบนบานศาลกล่าว ขอให้พอซอยได้เฮียนสิว่ามีอยู่แล้วรถกับเขาก็สิยืมแล้วอีพอได้เอารถไปจอดไว้หน้า ไปรีบเขาอย่างเขาน้ำพ่อว่าค่ะ จ้าสิเฮ็ดจังไร ที่พึ่งสุดท้ายก็คืออีพอนั่นล่ะว่าจ้ะ ว่าได้รับปากพอว่าสิเฮ็ดสิสร้างช่วยกันนะลูกเด้อ พ่อกะสิโพสสิภายในวันที่15คือเก่านั่นล่ะ คือพ่อเว้าไว้นั่นล่ะ พ่อก็บอกตั้งแต่ตอนหวดพุ่นล่ะ ว่าวันที่15จังไดก็15บอกมือเดียวว่าได้รำวิรำได้มันหลายโต ลูกหลานกับว่ามึงเงินสิซื้อสิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะลูกเนาะ
สาธุสาธุปู
ก็ไม่เท่านั้นล่ะ15ตัวเดียว
เอาโคดีโคโลแล้วเนาะปูเนาะ
มือวันที่15ก็คือ15
ทางซองสีสู้ไปเราฟันธงไปเลย
วันที่15นะลูกนะที่พ่อรับปากรับคำกับลูกหลานว่าผิดทัดจากกับ
ตัวนี้เนาะปูเลยเฮ่ทั่วโลกเนาะปูเนาะ
แต่ว่าบ้านเนี่ย แต่หยังอีกบ้านขอไม่หยังอีกว่า มื่อนี่เสียข้าวหมากไปนำบ่ no
โน่นะปู
no พ่อปืนไปนำบ่ no คือเก่า
ปืนก็บ่พกเนาะปูเนาะ
พ่อน้ำบักพร้าวไปนำบ่พ่อ ว่า บักพร้าวถือว่าอะไรห่อไปน้ำเลย
บักพร้าวติปู
เอาบักพร้าวไปน้ำไหน
จักหน่วยเหรอปู
บักพร้าวเอาไปตั้งไปเดียวกับพ่อ
หน่วยเดียว
เอากระบวยไปน้ำนะบ้า ดูดว่าเป็นมันเปียกเนอะ เอาใช้กระเป๋าบักพร้าวไปนะ
จ้า
เอาไปหน่วยนึง หน่วยเดียว
มะพร้าวหนึ่งลูก
มะพร้าวหนึ่งลูก
เออมะพร้าวหนึ่งหน่วยนั่นแหละ
มะพร้าวหนึ่งหน่วย
เขาเรียกมะพร้าวหนึ่งลูกว่ะ
ครับ
กับกระบวยหนึ่งอัน
มันเป็นลูกเนาะมันใช้เป็นหน่วยเนาะ
จ้า
มันเป็นลูก
มันเป็นลูกกลมๆอ่ะปู
อ้าวมะพร้าวบ้านไหนมีสี่เหลี่ยม มะพร้าวบ้านไหนมีสี่เหลี่ยมตอบพ่อหน่อย บักพร้าวก็เป็นลูกกลมๆที่ เอาบักพร้าวไปนั่งว่ะ พ่อถือว่าหนัก ไม่หนัก ให้จังได้กลับว่าหนัก พ่อเบากันกันเบากันเป็นกัน พ่อถือขี่รถขั้นไหนแต่บักพร้าวไป ใครเสียสละบ้างเสนอรถมาสิ รถมาหาเฮง ไม่เอา
ครับ เอา
เอา
ที่บ่เอาละปู
ปู
ไม่เอา
มาขาวเดี๋ยวปู
ม้าขาวไม่เอา
เอามาแดงบ่ปู
เอารถ
ม้าแดง เอาม้าแดงไปดีกว่า เอาบักพร้าวขึ้นรถไปนะ
มะพร้าว
เอารถกันนั่นมาได้ปะปู
บ่เอารถพ่อไสวบ่ครับ
รถถวายโน รถบอกเสียงเอก โน
เอารถคันเก่าแม่ครู่ได้ปะปู
รถคันเก่าบ่
จ้า
no เอล16 no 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 อย่าไปคิดมากอีนางสมพรไม่ใช่ เอารถคันแดงดีกว่า
มันแดงนะปูเนาะ
ปลอดภัยไร้กังวล เพราะว่าขั้นไปแล้วเขาหูจักว่าปูตามาก เขาค่อยจะเคารพเข้าใจไหม เขาเห็นรถป้ายแดงคันแดงไปเขาก็โอ้ปูตามาแล้ว
ครับ
ดีจัง เพราะว่ามันมีเสียงกระซิบมากมายเลยว่าคิดถึงปู่ตา ก็เลยเอาไปโชว์ทั้งหน่อย คงไม่มีปัญหานะ
ถอยก่อนค่อยออกใช่ไหมปู
ตอนที่ไปบอก
จ้า
เดินหน้าตามตึ้งเลย ขั้นเดินหน้าตามตึ้งขั้นถอยไหนจ้า ถอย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 จังเดินไป
จ้า
แต่ว่าขั้นเดินไปข้างหน้าตามรถได้ ตามรถได้ ตามเลย
ตามคักเลย
ว่าตามจังได้ผู้ใดขี่ก็ตามก็ร่องขึ้นขี่ร่องเบิ่งมาเดินมายังไงก็ตามจะเชียนแก้ไหนก็ตาม มาหาแห่งขี่ยังตามเลย ร่องว่างรถ ถ้าปูตาขี่ตามบ่ นั่นเราคือพาดต่ำ นั่นแหละพาลูกหลานขี่ต่ำไปไว้ มันถือบุบทลายบ่ no มาไม่บุบทลายนะลูกเด้อขี่ต่ำไปเลย นักเลงพ่ออะไร ถ้าไม่มีใครกล้าขี่กล้าตามพ่อตามเอง พ่อจะพาขี่เข้าไปเลย ว่ายานไผเลยล่ะ ว่าพกปืนกับว่าได้ยานคนละ เฮ็ดชื่อๆนั่นล่ะพกเล่นชื่อๆนั่นล่ะว่า มาสิไปเพื่อให้ผู้สาวเบิ่งว่าซั่น มาสิเท่จักน้อยไป กินพ่อไม่ได้นะพ่อจะบอกให้นะ งวดนี้กินพ่อไม่ได้นะพ่อจะบอกให้นะ
เอาดีๆเด้อปู่เด้อ
ไอ้เงินว่าหันกระเฮ็ดเล่นไปชื่อๆนั่นน่ะ
สงสัยอยู่
ยังข้ามหมากไว้ว่าฉันทั้ง
FC อยู่ทั่วประเทศเพิ่นยังอยากสร้างปู่เอ้ย
กะหูแล้วหูแล้วหูแล้ว กะหูแล้วนั่นละ
ครับโปรดไป
จังสิพาคือรถแดงไป
สาธุ
ผู้ใดอยากไปน้ำพอขึ้นรถ
อย่าให้นางงามขี่นำเด้อปู่เด้อ
นางงามจากของนั่นแหละคือไป ที่เอาผู้ใดไปน้ำแดงเดี๋ยวมึงกับอีนั่งก็ต้องไปนะ ปักเสียเอกกลับไป มาหาเงินก็ต้องไปด้วยยิ่งตัวสำคัญใหญ่เลย อีนางนกเบี้ยก็ต้องไปสิ สมัยน้อย ที่ไปว่าเราพ่อว่าหลังว่าหลังเลยว่ะ
ไปอยู่พอ
ไปก็ไปไป พ้นกับเราไปไหม
ไปค่ะ
ไปอยู่ครับ
ไปน้ำกันวะอีนางหลานางทักหนาไปด้วยกัน อีนางรักเราไปไหมคือที่เฝ้าหอพอ ไปคือการเราพ่อ ให้ไปเปิดหูเปิดตาน้ำแล้ว อีนางรักใจ บ่ได้ไปน้ำมอง ไปหยังคือบ่ได้ไปน้ำมอง ข้าหนักว่าค่ะ ไม่บ่ได้ไปน้ำมอง ไปหยังจังว่าไป ไปหยังจังว่าไปอีพ่อว่าบ่ให้ไป ว่าค่ะ ไม่เป็นไร ลูกหลานพอหลายขายกคิ้วรถกันนี่ ที่ได้ไปจอดเอาเข้ามา วานนี่แค่กันไปได้บ่า ลูกหลานคืนเต็มรถแล้ว เอาสำรองว่าพอเอารถบักเสียเอกสำรองไปนั่งไปนั่ง เอารถบักเสียเอกไปนั่งนะแล้วนั่งก่อน
จ้าปู
เพราะว่า บางทีบางครั้งนะ รถอาจจะเต็ม เข้าใจไหม
เข้าใจจ้า
ถ้ารถเต็มแล้วมันไม่มีที่นั่งต้องเอารถบักเสียเอกไปสำรองเนาะ ไม่เท่านั้น อาจจะได้ไม่ไปครบคน เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดไง เอารถบักเสียเอกไปใช้ด้วยพ่อกันนี่พอดีเลย พอดีเลย พอดีเลย นั่นล่ะ พิจารณาดูวันแล้วลูกเรา ไม่รถพอขั้นแรกที่ออกมา เพื่อว่าลูกหลานไปนั่งหลายผู้หลายคนมันถือว่าพ่อมพีนั่งกัน เอารถบักเสียเอกไปทำร่องได้เด้อ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจจ้าปู
คือว่าพักกันปาก
กำลัง
ก็คือ ว่าตอนนี้ว่ามา สงสัยว่าจะ ไปได้ไปได้รถบักเสียเอกกับรถพ่อสำคัญแค่นั้นจบเขามาหาเฮงเอาไว้งวดหน้า มันเหมือนหลายเราได้พอ ไม่เป็นไรแค่ตัวได้
มีรางวัลนะปู
น่าล่ะ ภาพกันทีเตรียมตัวแล้วเตรียมตัว ใครจะไปกับพ่อขึ้นรถนะ อย่าให้พ่อขาพ่อคล้องนะ ใครจะเป็นคนขับ
ปู
ถูกต้อง ขับให้มันดีแล้วพอ ขั้นขับว่าดีลูกหลานปีนท้องหมดได้วะท่าน ระดับมึง ระดับแชมเปี้ยนโลก มันธรรมดา มันธรรมดาวะ ขี่มาแต่ไหนเท่าไหร่เลย ว่ามันขับแต่เกลื่อนเลย รถกับขับไปทำไมใหม่แล้วพอพัฒนาหมดแล้ว ให้มันทันลูกทันหลาน ถ้าไม่ทันลูกทันหลานไม่ได้ มันถือหัวรานมือคู่จากว่า บ้าจังไรอีกวะ
ขันจ้า
ใช้ขัน
โอ้
ขันเอากระดา กระดาขันตัวขัน
ขันคารวะปูจ้า
กะว่าจังทันได้ว่าขันว่าขัน ว่ามันขันคือไก่เนาะพอกับงง
ขันคารวะ
อันนี้ขันคารวะอีกผ้าหน่อยนะพ่อนะให้ไม่โชคไม่ด่างไม่โชคไม่หวานนะแล้วพ่อเอาพ่อจะพิจารณาแล้วแล้ว
จ้า
เอาได้ลูกใจเย็นใจเย็น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเวลา แล้วลูกแล้ว
จ้า
ได้หรือเปล่า ไม่นานก็รอ ได้ผัวบ่พอ no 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 ไม่ใช่ ว่ามันได้หยัง จะได้ผัวง่ายว่าหนึ่งพอว่าฉันว่าได้ดอกหนึ่งเขากับว่าทุก หนึ่งไปหนึ่งมาใหม่ ผู้ใดสิไปเอามาเฮ็ดแนวเนาะเป็นจังค่ะ มันพอกับว่าเอา หนึ่งขาวขาว มาเปิดออกมาเป็นขาวดำว่ะ
จะได้กินของกำ
เป็นตะอุเป็นตะอังเนาะถูกไหมว่าได้ ไม่ได้ ไม่ได้ผัวหรอก หยุดฝันหวานได้แล้ว บังคับมากเลยนะ บังคับได้ลูกเต่าว่าให้เอาผัวอีพร ตั้งที่เอามาหยังที่ข้าหนึ่งเขาให้กิน หนึ่งเขาแล้วก็ไม่หมอเนาะ ไม่ต้องเอาเพราะฉะนั้น อีนางนางน้อยเข้ากัน มันหนักจังทางแล้วเห็นว่ามันไม่ผัวมันหนักว่าบ่า อึ้งตึง ปานพระทางกาจายอึ้งตึง บางมันหนังกอง
เริ่มไม่โดนสิว่า
แข้งอึ้งตึง โอ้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  ว่าเป็นทางว่าเป็นทาง ว่าเป็นทางเราหล่ะพอหน้าไหน
แม่นหยังน้อเข่งพอ
ลูกเต้าก็อยากได้อยู่ได้ว่าค่ะ
เข่งอึ้งตึงนี่แม่นหยังน้อเข่งพอ
หนังกองนั่นตัวแข็ง หนังหนาข้อหนังหนามันแข็งนะอะไรว่าคือหนังกอง ตีไว้แล้วคือเสียงตึมตึมตึม มันแข็งได้แข็งดีแค่ไหน อ้าวข้างในเนาะอีพอเว้าให้คนว่า เอาพ่อเว้าตามความเป็นจริงตามเห็นนั่น